จากข้อมูลในคลิป 2.1 เราสามารถวินิจฉัยคดีได้ดังนี้ ลูกสาวเจ้าของคฤหาสน์เธอมีโอกาสเป็นคนร้ายน้อยมาก เพราะว่าเธอกำลังวาดรูปอยู่ในขณะที่เกิดเหตุฆาตกรรม สิ่งที่ยืนยันได้ก็คือ สีน้ำที่ระบายในภาพของเธอยังไม่แห้ง แสดงว่าเธอเพิ่งลงสีเสร็จใหม่ๆ คนต่อไป คุณลุงคนทำสวนให้การว่าในช่วงเวลาที่เกิดเหตุเขาได้ออกไปวิ่ง แล้วพอฝนตกเขาจึงวิ่งกลับเข้ามาในคฤหาสน์เขาพูดความจริง เพราะสิ่งที่ยืนยันก็คือคราบดินที่เปื้อนอยู่ที่รองเท้า อันเกิดจากฝนที่เพิ่งตก ดังนั้นคนร้ายจะเป็นใครไปไม่ได้นอกจากคุณหัวหน้าแม่บ้าน เธอได้โกหกเรื่องเวลาเอาไว้ แต่เธอดันทำพลาด และสิ่งนั้นกลายเป็นหลักฐานชิ้นโต นั่นก็คือแก้วชาที่เธอเสิร์ฟให้คนตายนั่นเอง เธอได้ให้การว่าเอาชาไปให้ผู้ตายเวลา 16:45 น.แต่เวลา 17:15 น.เกิดเหตุฆาตกรรมเกิดขึ้น เวลาตั้งครึ่งชั่วโมง แต่ทำไมชาที่เธอเสิร์ฟยังอุ่นๆอยู่ล่ะ เพราะเธอไม่ได้ไปเสิร์ฟชาในเวลานั้นนั่นเอง เธอต้องไปเสิร์ฟชาในเวลาที่ทำการฆาตกรรมเป็นแน่ คือช่วงเวลาประมาณ 17:05 น.จนถึง 17:15 น.ที่ผู้ตายเสียชีวิตนั่นเอง แล้วเจอกันกับอาร์เธอร์เฮลคลิปสั้นปมคดีปริศนาในตอนต่อไป